สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้าอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้โบถ่ายไว้ตอนเช้านะคะ เนื่องจากว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นแสงดีๆบ้างนะคะ เพราะว่าทุกวันก็มืดนะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราก็มีอายุ สิบสาม วันนะคะ คุณผู้ชม ก็อยากให้มาดูชัดๆว่าตัวต้นที่เอาไว้กลางแจ้งกับต้นที่เอาไว้ในร่มเนี่ยลักษณะแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นต้นกล้านะคะ ที่เราวางไว้กลางแจ้งเลยนะคะ ลักษณะต้น ตัวนี้เป็นต้นกล้านะคะ ที่เราวางไว้ในร่มนะคะ ก็จะมีลักษณะยืดนะคะ วันนี้โบก็จะเอาถาดออกมาวางไว้รับแสงปกตินะคะ คุณผู้ชมเนื่องจากว่าเนี่ยถ้าเราวางไว้ในร่มตลอดมันก็จะยืดยืดยืดไปเรื่อยนะคะ ต้นมันก็จะไม่เป็นพุ่มสวยนะคะ คุณผู้ชม ดูรากบ้าง ตัวนี้น้ำลดแล้วต้องเติมน้ำนะคะ น้ำที่เราผสมกับปุ๋ยไว้ในกล่องตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม สำหรับวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาเตรียมในส่วนของกล่องอนุบาลกันนะคะ เพราะว่าอีกเดี๋ยวเนี่ย วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยเราก็จะได้เริ่มลงกล่องอนุบาลแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ สำหรับคนที่มีกล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็ดูฝั่งทางนี้นะคะ ก็คือโบจะใช้เป็น อ่า กล่องปลาแซลมอนในการอนุบาลนะคะ ซึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยโบจะเจาะ รูอยู่ที่ สี่สิบแปด รูนะคะ คุณผู้ชม สองกล่องเนี่ย มันจะได้ เก้าสิบหก ช่องนะคะ สองกล่องเนี่ยจะได้อยู่ เก้าสิบหก รูหรือว่า เก้าสิบหก ช่องนั่นแหละนะคะ ซึ่งจะพอดีกับฟองฟองน้ำหนึ่งแผ่นนะคะ ฟองน้ำหนึ่งแผ่นก็ เก้าสิบหก รูนะคะ เออ เก้าสิบหก ช่องนะคะ เก้าสิบหก ก้อนนั่นเอง โบก็เลยเจาะให้มันพอดีพอดีแค่นั้นเองนะคะ คุณผู้ชม และในส่วนของกล่องกุ้งนะคะ กล่องกุ้งเนี่ยเราสามารถเจาะได้หลายแบบเลยนะคะ อันนี้ที่โบเจาะก็จะเป็นนี่โบใช้ปลูก ต้นผักชีแล้วก็คะน้าอยู่นะคะ ก็จะมี ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ รู แล้วก็จะมีเป็น สิบสอง รูนะคะ คุณผู้ชมลองดูเลยว่าแบบไหนจะพอดีนะคะ ที่โบเจาะ สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสี่ เนี่ย เพราะว่ามันจะได้พอดีกันกับ ฟองน้ำนั่นเองนะคะ เนี่ย ฟองน้ำ เรามี เก้าสิบหก ช่องใช่ไหมคะ ถ้าเราเจาะ ยี่สิบสี่ นะคะ สองกล่องก็เป็น สี่สิบแปดนะคะ ถ้าสี่กล่องก็คือเก้าสิบหก ช่องมันก็จะพอดีกันกับฟองน้ำหนึ่งแผ่นนะคะ ก็จะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ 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 ก็ฟองน้ำหนึ่งช่อง ถ้าคุณผู้ชมปลูกหนึ่งชุดเนี่ย ปลูกหนึ่งชุดก็คือ กล่องสิบสองใบ ถ้าเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็คือสิบสองใบ นะคะ ก็จะเท่ากับฟองน้ำเก้าสิบหกเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใช้เป็นกล่องกุ้งนะคะ กล่องกุ้งเหมือนฝั่งทางนี้ เจาะ ถ้าเจาะหกเนี่ย ก็จะได้สิบหก ต้องใช้สิบหกกล่องถึงจะได้เก้าสิบหก รูนะคะ แต่ว่าถ้าใช้แปดเนี่ยก็ท้ายเท่ากันกับกล่องปลาแซลมอนเลยนะคะ ก็คือ สิบสองใบนะคะ ก็เท่ากับเก้าสิบหกช่องนะคะ คุณผู้ชม หรือว่าใครเนี่ยอยากได้อยากเจาะห่างมากกว่านั้น เพราะบางทีเอาลง ต้นกล้าจากอนุบาลลงไปกล่อง ปลูกแล้วอยากจะใช้ปลูกอย่างอื่นนะคะ ก็คือเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ ปลูกสิบสองก็ได้ ถ้าสิบสองเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องใช้ กล่องอนุบาลอยู่แปดกล่องนะคะ ถ้าเจาะเป็นสิบสองรูนะคะ คุณผู้ชม ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะสะดวกแบบไหนเนี่ย มันสามารถที่จะเจาะได้หมดเลยนะคะ จะเจาะ ถี่กว่านี้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเป็นตรงเจาะตรงนี้เพิ่ม ตรงนี้ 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 ตรงนี้อีกนะคะ มันเจาะได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่า เราจะเอาไปใช้อะไรบ้างเนี่ย สำหรับ ยี่สิบสี่เนี่ยก็เหมาะกับขึ้นช่ายด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้ให้ต้นใหญ่ๆกว่านั้นก็เจาะ สิบสองก็ได้นะคะ คุณผู้ชม สิบสองเนี่ยปลูกคะน้าก็ได้นะคะ ปลูกคะน้าก็ได้ ปลูก พวกผัก สวนครัวเนี่ยก็ได้นะคะ พวกผัก เอ่อ เรียกว่าอะไร ต้นหอมบ้างนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยได้หมดเลยนะคะ คุณผู้ชม สำหรับอุปกรณ์ที่โบใช้เจาะนะคะ ก็จะมีเป็น เนี่ย เป็นลวดอันนี้นะคะ โบซื้อมาชุดหนึ่งเนี่ย มันมีจะมีอยู่สามอันนะคะ ก็คือ ประมาณ อันละยี่สิบกว่าบาทนะคะ แต่ว่ารวมส่งแล้วมันก็ตกอันละสามสิบกว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำมือเองได้เนี่ย ก็คือใช้เป็น อะ อะไรนะ ไม้แขวนผ้าน่ะมาดัดเอาก็ได้นะคะ คุณผู้ชมก็ให้พอดีกันกับก้นถ้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ สามจุดห้า นะคะ ประมาณนี้ เราก็เอาไปลนไฟ ลนไฟแล้วเราก็เอามาเจาะนะคะ เนี่ยโบไม่ได้ทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ เนื่องจากว่าฝาเนี่ยโบเจาะไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะเจาะแล้วนะคะ แล้วก็มาลน แล้วก็เจาะลงตรงนี้ นะคะ เอาไปลนไฟแล้วก็เจาะเวลาที่โบจะกะระยะเนี่ยโบไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเลยนะคะคุณผู้ชม ก็คือโบเอาถ้วยมาวาง เอาถ้วยมาวาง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 แล้วก็ใช้เมจิกวงกลมไว้นะคะแล้วก็ ค่อยเอาอันนี้มา ทาบลงกับฝากล่องนะคะตัวนี้ แค่ว่า ให้มันตอนร้อนๆนะคะเอาไปลนไฟตอนร้อนๆแล้วก็เอามาทาบลงตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววิดีโอที่พาคุณผู้ชมทำเนี่ยเดี๋ยวโบจะ แปะ ไว้ใต้ วิดีโอนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตัวที่โบพาทำอ่ะโบเคยได้ทำไว้แล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาเดินดูฝั่งทางนี้บ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่โบได้อนุบาลน่ะ โบไม่มีกล่องว่างเลยเนี่ยตรงนี้ก็ปลูกนะคะชุดนี้ก็ปลูก ชุดนี้ก็ปลูกนะคะทีนี้ต้นกล้าของเราก็อนุบาลไว้ทุกอาทิตย์เลยเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้ ให้ปุ๋ยนะคะตัวนี้จะครบ เจ็ดวันแล้วนะคะตัวนี้เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คือรอบเดียวกันกับที่โบพาคุณผู้ชมทำนั่นแหละนะคะแต่ว่าโบพาดูเฉพาะพวกนั้น พวกนี้ไม่ได้พามาดูนะคะคุณผู้ชม แล้วทีนี้นะถ้าเราจะย้ายขึ้นไปปลูกเนี่ยเราไม่มีกล่องปลูกเลยเราไม่มีกล่องปลูกเลยโบถึงได้ทำกล่องอนุบาลเพื่อที่จะชะลอตรงนี้นะคะพอเก็บพวกนั้นเสร็จโบถึงจะได้เอาพวกที่อนุบาลเนี่ยขึ้นไปปลูกนะคะมัน หลายคนว่าไม่ต้องอนุบาลได้ไหมได้เหมือนกันถ้าคุณผู้ชมมีกล่องว่างหรือว่ากล่องปลูกเนี่ยเอาลงได้เลยนะคะอาจจะไม่ต้องรอเจ็ดวันอ่ะอาจจะไม่ต้องรอ สองสัปดาห์สี่สัปดาห์นะคะเจ็ดวันเนี่ยสามารถย้ายลงกล่องปลูกได้เลยนะคะ
แต่ว่าถ้าที่บ้านคุณผู้ชมอ่ะร่มเยอะกว่าแดดนะคะ แนะนำให้ต้นกล้าพ้นขอบถ้วยก่อนนะคะ ค่อยย้ายลงกล่อง